นี่คือวิดีโอจาก The Bike World ที่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสกูตเตอร์สปอร์ตสายพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Yamaha Aerox ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองและการขับขี่ที่ต้องการความคล่องตัว ผสานด้วยดีไซน์ที่ดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัย Aerox รุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว ความสปอร์ต และความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน Yamaha Aerox สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แบบสูบเดี่ยว สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ สิบห้า แรงม้าและแรงบิดตอบสนองได้ดีตั้งแต่รอบต้น ช่วยให้การขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างคล่องแคล่ว พร้อมทั้งมีระบบ วี วี เอ หรือ Variable Valve Actuation ที่ช่วยปรับกำลังให้เหมาะสมทั้งรอบต่ำและรอบสูง ทำให้ประหยัดน้ำมันและยังคงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ใช้งานง่ายและลื่นไหลเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะขี่ในเมืองที่มีการจราจรติดขัดหรือการเดินทางระยะกลางก็ทำได้อย่างสะดวก ระบบสตาร์ทไฟฟ้าแบบ One Push Start ทำให้การสตาร์ทรถรวดเร็วและทันใจ ในด้านระบบการสะเทือน Aerox สองพันยี่สิบหก ใช้โช้คหน้าเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบคู่ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางขรุขระ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องเบรกกระทันหัน ล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วพร้อมยางแบบกว้างที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Yamaha Aerox สองพันยี่สิบหก ยังคงความดุดันแบบสปอร์ตเต็มขั้น ไฟหน้าและไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างคมชัดและเพิ่มความโดดเด่น แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที เอฟ ที ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันระยะทางนาฬิกาและไฟเตือนต่างๆ รวมถึงการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Yamaha Y Connect เพื่อดูข้อมูลการใช้งานและบันทึกสถิติการขับขี่ เบาะนั่งถูกออกแบบให้กว้างและนั่งสบาย รองรับทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย มีพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ พร้อมช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขณะเดินทาง ถังน้ำมันมีความจุ ห้าจุดห้า ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางประจำวันโดยไม่ต้องเติมบ่อย น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายและขี่คล่องตัว ความสูงเบาะนั่งประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร เหมาะกับผู้ขับขี่หลายระดับความสูง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Yamaha Aerox สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะที่ช่วยให้ใช้งานสะดวกขึ้นโดยไม่ต้องเสียบกุญแจจริง อีกทั้งยังมีฟังก์ชัน Answer Back ที่สามารถกดหารถได้จากรีโมทเมื่อจอดในที่กว้าง ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Yamaha Aerox สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ธรรมดาแต่เป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสปอร์ตและฟังก์ชันการใช้งานครบครัน มันถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองทั้งด้านสมรรถนะ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในทุกการเดินทาง สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Yamaha Aerox คือสกูตเตอร์ที่ผสมผสานความแรง ความสวยงามและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว เหมาะกับผู้ที่มองหารถสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันแต่ยังคงได้อารมณ์สปอร์ตเต็มขั้น เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในคลาส ร้อยห้าสิบ ซีซี อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมการรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อีกมากมาย The Bike World คือแหล่งรวมรีวิวมอเตอร์ไซค์ข่าวสารแรงบันดาลใจ และการแนะนำรถที่ดีที่สุดเพื่อคนรักสองล้อทั่วโลก